เอ็มเป็นมึงจะเลือกข้ออะไรวะ
อืม ถ้าปล่อยมามันจะเหยียบห้าคน กับ ดึงขึ้นบนมันจะไปเลียทางนู้นใช่ไหม
ใช่
มันก็เลือกห้าคนดิเฮียจะได้ไปส่งอนาถกรรมจะได้ไม่มีใครมาโง่ทางนี้
เออว่ะเฮียไม่อยู่ทำไมเยอะแยะวะไม่เข้าใจมึงทำไมมัน
Do nothing Do nothing
ทำไมมันต้อง ทำไมมันต้องยอมให้เราแบบไอ้เฮียมันยอมนอนแบบนี้เพื่อให้เราตัดสินใจชีวิตของเขาวะ Yeah. ทีนี้แหละมีให้เลือกระหว่างเหยียบห้าคนกับเหยียบสี่คนเลือกอะไรวะมึงรู้อะไรไหมเราเป็นคนดีมาตลอดเว้ยเพราะฉะนั้นเราเน้นปริมาณเว้ย
<laughs>
อ่าอะไรอะ อ๋อมีห้าคนกำลังนอนอยู่แล้วก็ แบบว่ามีหนึ่งคนที่ตื่นอยู่จะเอาไงดีวะ
ก็มันเขียนว่าคนที่นอนอยู่มันไม่รู้สึกว่าอะไรถึงความเจ็บปวดนั้นก็นอนตลอดไปเลย
อ่าก็ไปเลยดิเออมีห้าคนกำลังโดนมัดอยู่แล้วมีเขามีความสุขหรือว่าจะคัดโยกไปคนที่ไม่มีความสุขวะ
เฮียเขามีความสุขก็ปล่อยเขาไปดิเฮีย ส่วนคนที่ไม่มีความสุขมึงก็ต้องไม่ต้องทนแล้วเว้ยเหี้ย
เออ เออเหี้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้สัตว์กูเน้นปริมาณเนี่ยไปเลย
ไม่ เอาไอ้เฮีย
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือระหว่างห้าคนกับเพื่อนของมึงเลือกอะไรวะ
อืมนายจะรู้คำตอบเฮีย
มึง
เพื่อน
เออมึงก็รู้คำตอบเนี่ยไม่ใช่เพื่อนกูมันเป็นน้องที่ subscribe กูไว้แล้วก็อยู่ในจิตเราไว้เพราะฉะนั้นเน้นจำนวนฮะ
ก็เอาไอ้เหี้ยไปเหยียบน้องอะ
อ่ะรีดูเลยว่าเหยียบก็ได้ไป
<laughs> วนกลับมาเหยียบอ่ะ
โอเคแล้วนี่โห
เฮ้ยวงล้อวงล้อ
ไอสัตว์ มึงคิดเหมือนกูเว้ยไปเลยเว้ย
<laughs> เฮ้ย
อะไรอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอตัวมึงวะ
ถึงเวลากูแก้แค้น
<laughs>